สวัสดีค่ะเด็กๆ วิทยาศาสตร์น่ารู้ เรื่องประโยชน์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านค่ะ สำหรับวันนี้มาพบกับคุณครูอิ๋วอีกแล้วนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้าง ในคลิปวิดีโอที่แล้วที่คุณครูณัฐยาได้สอนเกี่ยวกับ การเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นค่ะ แต่เอ๊ะยังจำกันได้อยู่ไหมเอ่ยถ้าจำได้ ไหนลองบอกคุณครูอิ๋วมาสิว่า พัดลม เปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานใด ถูกต้องค่ะ พัดลมเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานกลค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะเด็กๆงั้นตัวอย่างต่อไปเลยค่ะเด็กๆไดร์เป่าผม ไหน เด็กๆลองบอกครูสิว่าไดร์เป่าผมสามารถเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้า เป็นพลังงานใดได้บ้าง แต่ คุณครูอิ๋วขอใบ้ให้นิดนึงนะคะ ว่าไดร์เป่าผมสามารถเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าได้ถึงสองแบบเลยค่ะเด็กๆ ติ๊กตอกติ๊กตอก ถูกต้องค่ะไดร์เป่าผมสามารถเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าเป็น พลังงานกล และพลังงานความร้อนค่ะ หลังจากที่เด็กๆได้ทบทวนการเปลี่ยนรูปพลังงานไฟฟ้าเป็นพลังงานอื่นกันไปแล้ว งั้นต่อไป เราไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง ประโยชน์ของเครื่องใช้ไฟฟ้ากันต่อเลยค่ะเด็กๆ อย่างที่เราทราบกันดีใช่ไหมคะเด็กๆว่าเครื่องใช้ไฟฟ้ามีทั้งประโยชน์และโทษ แต่ถ้าหากเราใช้อย่างถูกวิธี ก็จะทำให้เกิดประโยชน์มากมายเลยค่ะ แต่ถ้า เราใช้ผิดวิธีขึ้นมาแล้วก็ จะทำให้เกิดทั้งโทษและอันตรายได้ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆจะเป็นประโยชน์ของเครื่องใช้ไฟฟ้า เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง หนึ่ง หลอดไฟ ให้พลังงานแสง โดยที่เราจะสังเกตว่า เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆได้ในเวลากลางคืน โดยการเปิดสวิตช์ไฟค่ะ สอง เตารีด ให้พลังงานความร้อน โดยที่เราจะสังเกตได้ว่าความร้อนจากเตารีดสามารถทำให้เสื้อผ้าเรียบค่ะ และนอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องใช้ชนิดอื่น เช่น หม้อหุงข้าวค่ะ หม้อหุงข้าวก็ให้พลังงานความร้อนเช่นเดียวกับเตารีด คือ เราจะสังเกตโดยการที่เห็นข้าวสุกค่ะ สี่ เครื่องปั่นน้ำผลไม้ให้พลังงานกล เพราะเครื่องปั่นน้ำผลไม้มีส่วนประกอบของมอเตอร์ ซึ่งสามารถทำให้ใบพัดหรือใบมีดหมุน เพื่อบดสับอาหารให้แหลกละเอียดค่ะ และนอกจากนี้ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกมากมายหลายชนิด ที่อำนวยความสะดวกสบาย และให้ประโยชน์อีกมากมาย แต่ถ้าหากเราใช้ไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้เราได้รับบาดเจ็บ และเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน เด็กๆได้รับความรู้กันแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมกลับไปสังเกตเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเด็กๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอิ๋วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ